สวัสดีครับ ผมสแตม SpeedyWheels นะครับ วันนี้มาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกัน ให้ดูล้อก่อน นี่ คันนี้เวลไฟ40 เพิ่งเปลี่ยนจัดเต็มชุดล้อยางโช้คเบรกไปนะครับ เห็นไหมคุมโทนสวยๆเลย อยากได้เงินนี่ล้อเป็น VA 052 ปลายเวกนะ รีวิวอีกทีหนึ่งเจาะรูทะลุข้างก้าแบบนี้โคตรสวยเลย ไฮไลท์สำคัญวันนี้ที่จะพามาให้ดูกันก็คือหลายๆ คนมีคำถามเข้ามาครับ ไหนบอกคุมโทน ไม่จานไม่เห็นเงินเลย นี่ฝนตกทุกวันจอดไว้ข้างนอกข้างในเต็มหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยต้องจอดนอกโรงจอดรถนิดนึง ก็ตากฝนครับ ปฏิกิริยากับความชื้นทำให้จานเป็นสนิม ก็มีคำถามว่าอุ้ยเปลี่ยนเบรกตั้งแพงเบรคแท้เนี่ยทำไมจานยังเป็นสนิมอยู่อีกนี่ผมมาให้ดู นี่จานแท้นะ จาน Brembo แท้เลยนะ นี่ผมให้ดูรถอีกคันที่บ้านเป็นยังไม่ได้แต่งอะไรเลยตัวนี้เดิมๆเบนซ์อันเนี้ยจอดในร่มน้ำกระเซ็นเข้ามาน้อยหน่อย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่มีรอยนะครับร่องรอยพวกนี้ก็คือสนิมขึ้นเหมือนกันนี่จานเดิมๆยังเป็นเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งชื้นกว่าคันนี้มีคราบความแบบสนิมชัดหน่อยนี่ก็เบนซ์อีกคันหนึ่งจานเดิมเหมือนกัน นี่สนิมขึ้น ที่อยู่ในร่มนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ชัดเท่าคันนั้นคันนั้นจอดกลางแจ้งฝนตกสาดใส่เกิดความชื้นละอองน้ำออกซิเจนทำปฏิกิริยาเกิดเป็นสนิมครับแล้วคราวนี้ถามว่าทำไมเราซื้อชุดเบรกแต่งเป็นแสนๆเนี่ยยังเกิดสนิมอยู่อีกจานนะครับจานเป็นเกรด high carbon นะครับไม่ใช่คาร์บอน 100% นะเป็นคาร์บอนแท้ผสมกับเหล็กถ้าไม่อยากให้ขึ้นสนิมต้องเป็นคาร์บอนเซรามิกจานอย่างเดียวก็อยู่ในหลักประมาณครึ่งล้านแล้วนะครับก็ต้องเป็นตัวนั้นไปอันนั้นนะไม่ขึ้นชัวร์ๆแต่ตัวนี้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันก็จะเป็นสนิมแบบนี้แหละครับแต่ว่าวิธีการแก้ไม่ใช่ไปเปลี่ยนจานไปเคลมนะเฮ้ยจานผมขึ้นสนิมเคลมให้ผมเลยไม่ใช่ฮะขับออกจากบ้านไปแป๊บเดียวครับไม่เกินสัก 2-3 กิโลเงาวิ่งวับเหมือนเดิมเลยนี่คันนี้เพิ่งขับกลับมานี่ครับตอนแรกก็สภาพเหมือนกันเลยนี่เนี่ยไปลุยมาเรียบร้อยแล้วจานกลับมาเงาวิ่งเหมือนเดิมฮะไม่ใช่ปัญหาครับจานขึ้นสนิมไม่ใช่ปัญหานะครับตอบคำถามสำหรับลูกค้าหลายๆคนที่สงสัยคลิปนี้น่าจะตอบได้ชัดเจน